ก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับเกม FarCry3 blood Dragon นะครับ ก็เกมนี้ก็ซื้อมาโคตรถูกเลย ซื้อมานานแล้วแหละครับ คือเล่นแล้วว่าจบเล่นแล้วจบแล้วจบ ก็ น่าสนใจเว้ยอยาก cast เว้ยเรามา cast ดูมั่ง มา เราก็ new game ซะเลย save ที่หนึ่งเอา save ไว้ก่อนดีกว่า medium พอ <coughs> hard ไม่ไหว hard ทำพิษ ข้ามสา ข้ามไปสาขี้เกียจดูครับ ปาร์ต โอ้ โอ้โห เปิดมาเจอศัตรูกันเลย โอ้โห อลังการ อลังการงานสร้าง อือหือ อือหือ มาดีครับ มาดีครับ เป็นคุยอะไรไอ้สัตว์ โอ้ยพัง พัง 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 What the fuck พัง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  ไป ไอ้สัตว์ โวยวายคาบ้าน อืม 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 โอ้ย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  เว้ย เฉียด
Set us down now.
Proceeding to coordinates.
เอาไปไปไปดีมา
And I'll provide the distraction.
แล้วมึงจะเจอกูหรือเปล่าไอ้สัตว์ มาแล้วครับ โซ
Acknowledged. Loading basic tutorial batch 101 from Military Navigation for Idiots.
ทะเลแสนงาม โอ้โห
Auto holstering weapons for silent approach.
Oh, you fucking asshole.
บรรยากาศ มีสายฟ้าด้วย
Ah, for fuck's
สายฟ้าหรือสายไฟวะ
Jump if you wish to jump.
ไอ้สัตว์ อะไรนักหนาวะ
Spider, I hate you.
ชึบ
Crouch to go lower.
ชึบ สี่
Just let me kill people, damn it.
อ๋ อ
To look around,
กูก็เคยเล่นเลยนี่หว่า ยังจะมาสอนกูอีก
This is not cool.
เงียบ
Roving allows you to go in many exciting directions.
เงียบ รอบ อ่ะ จะได้นี่หว่า
Why?
Running is like walking, only faster.
ชิป
Fuck.
เฮ้ยกูวิ่งอีกเว้ย
Are these tutorials getting in the way of your mayhem?
มา ไม่ต้องข้ามเลย
Perform a blade takedown when sneaking up to an enemy.
นี่สไลด์ หนอน F เพื่อทำการเทคดาว นะเทคดาว ย่า
Tag enemies to track them more easily.
เอา อะไรวะเนี่ย ไม่ได้วะ อ๋อ เอ้ย ตัว C ไว้ทำอะไรวะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เอาเล็งซะเลย โอ้โห สองตัว แม่นแม่น
Distract unsuspecting enemies with your D20. Nerd.
ทำตัวทีไว้ขว้างของ ก็ได้ ตามนั้นก็ได้ ไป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 
Spider, these guys are a mega force.
จงมุดถีแม่งกลับไป โอ้ศพ
I got your back, though.
แม่งเอามาทิ้งแถวนี้ซะเลย มา เฮ้ย เฮ้ย หลบปลาซะก่อนเลย อย่าไหมจะหันหน้ามาหากูนะ อย่าหันหน้ามาหากูนะ นู่น ไปนู่น เออ นั่นแหละ อุ้ย ใช้วิธีเดียวปะ เออ อย่างนั้นแหละ อุ้ย เกือบแล้วเว้ย เกือบแล้วเว้ย
After a blade takedown, you can chain kill nearby enemies.
ตัวข้างหน้า ไม่ต้องบอกก็ได้วะ กูเคยเล่นมาก่อน เทคดาว วิ่งไปอีก ออกเด้ง สองดอก
Share like.
Climb to get higher.
Seriously?
Loading more training hints from
โอ้ย
the ABCs of War.
ไอสัตว์เอ้ย ตายเต็มหน้ากูเลย พอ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  อ๋อ เออ ไอสัตว์ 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 ไอสัตว์
I fucking hate tutorials, and this one is terrible.
รู้แล้วนะ
After performing a blade takedown, you can shuriken
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ก่อน เก็บแม่งเลย ชื่อ กูเคยเรียนนินจาเต่ามา
Butterfingers.
เฮ้ย คนอยู่ข้างบนเว้ย ไม่น่าจะปลอดภัย
Suggestion:
แล้วเขาให้ไปทำอะไรตรงนู้นวะ
deactivate alarms to avoid enemy reinforcements.
อ๋อ มัน
When the meter fills, the enemy can see you.
อุ้ย โอ้ย มีมือตาในด้วย โอ้โห เกือบเห็นแล้วเว้ย เกือบเห็นแล้วเว้ย เกือบเห็นเว้ย เกือบเห็นแล้วเว้ย เกือบเห็นดี แต่ อย่าเห็นกูนะ อย่าเห็นกูนะ ไอ้เหี้ย เออ โอ้ ไอสัตว์ไม่รอดแล้ว เชียละ เชียแล้วไง
Leave no enemies functioning.
เอ้ย ไอสัตว์อย่ามายุ่งกับกูนะ อุ้ย ข้างหน้าด้วยเว้ย เดี๋ยวภารกิจนี้ให้กูทำอะไรวะเนี่ย
Use the weapon wheel subroutine to access your other weapons.
ไอสัตว์ออกก่อน ขับรถแบบ โอ้ยผมไม่ถนัดนะเนี่ย เรื่องขับรถ เฮ้ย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  นี่ลอยหลังครับ เดี๋ยวมันรู้ เดี๋ยวมันรู้ ผมว่าอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยแม่งนี่ มา มึงรู้ก็หัวแตกก่อน เทคดาว ยิงแม่ง ยิงแบบไม่เล็ง ไอ้สัตว์ ฟันแม่ง โอ้ถึกนักเลยแต่ ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ มึงคิดว่ามีบังเกอร์แล้วจะทำให้พ่อใหญ่ได้เลย มา เดี๋ยว เอา เข้าไม่ได้ดู โอ้โห มึงจะตามมาหากูเหรอ อุ้ย เดี๋ยวลงฐานกูก่อน ยาคังสั่งคังคัง เฮ้ย มีคนทางนี้ด้วยวะ โอ้ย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  โอ้โห ตายในท่าฟรีๆครับ ตัวนี้ก็ช่างจัดการยากเหลือเกิน จัดอะไรดี เอาไม่ใช่แล้วนี่วะ เอ๊ะแต่แล้วใช้ไงวะเนี่ย อ๋อ ได้มาแล้วเว้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้โห
Objective complete.
โอ้โห โอ้ย
Briar Patch, why didn't you tell us this was a Megaforce?
ที่เหลือเราก็ต้องไปหา จำชื่อไม่ได้เว้ย เดี๋ยวเราค่อยไปเปิดในบุ๊กก็แล้วกัน
Rex, this is Sloan.
โอ้โห เสื้อเฟี้ยวเงาะ
Colonel Ike Sloan.
I served under him too, Spider.
มึงหาไม่ได้ไงวะเนี่ย
No way he went rogue.
ดูแค่ปากก็ เฟี้ยวเงาะเนี่ย
Not him.
You ready to put a bullet in the big man?
Let's just get to the mainframe and figure out what the hell is going on.
เอาไปสิ
Who's the shit?
Eliminate all Omega Force soldiers while protecting Spider.
ไปสิรออะไร โอ้ย โอ้ย เย็ดแมม โอ้ยเย็ดแมม เย็ดแมมเย็ดแมม เกือบเห็นกูอะ เกือบเห็นกูแล้วนะ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้ย
Reminder, after a blade takedown, you can chain kill nearby enemies.
ไอ้สัตว์
Detecting heavily armored cyber soldiers.
โอ้
Use heavy ordnance.
กูจะใช้วิธีอะไรจากการดีวะเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่แล้ว ขว้างระเบิดไงวะเนี่ย ลืมหมดละ ไอ้สัตว์คายยากจังวะ ตั้งแต่ไอ้แก้ว ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยตายสักที คุยอะไร Sniper อ๋อ คนนี้ชื่อ Sniper เอา Sniper ตามกูมาสักกัน
These things killed all the goddamn factory jobs in Detroit.
ภารกิจ น่าจะไปฆ่า
You get to that catwalk.
คนในนั้น นะ
Sweep and clear all those
เท่าที่จำได้
Use the catwalk to quietly position yourself above the enemy before dropping down on them.
เราจะใช้วิธี เออเออเออ เออ เออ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  ไอสัตว์เอ้ยแม่งรู้กันหมดเลยเนี่ย มึงไม่น่าวิ่งมาตั้งแต่แรกเอ้ยไอสัตว์ เข้าใจกูไหม บอกแล้ว สู้กูอย่ามาสู้แบบนี้ อุ้ย เสียเปรียบเลยเรา มามาอีกตัวเดียว
Alert.
เอง
Enemies are targeting Lieutenant.
อุ้ย มีคนข้างหน้าก็ไม่บอกด้วยไหม
Objective failure. Lieutenant Brown has died before completing your objective.
ฮะ Soldier 50 your muffin ชุบ and down ชุบ and down ชุบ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 
You get to that catwalk. Sweep and clear all those motherfuckers.
อ๋อทางนี้ก็เดินมาได้อุ้ย
Use the catwalk to quietly position yourself above the enemy before dropping down on them.
เอา เราจะต้องใช้วิธีแอบดีกว่า เดี๋ยวอินนี่แม่งเมาผมรู้ อย่ามองนะ อย่ามองนะ อุ้ย เอา โอ้ย แม่งเลยเห็นกูแต่แรก
Detecting heavily armored cyber soldiers. Use heavy ordnance.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขยะขยเย็น ไอ้สัตว์โดนระเบิดซะ ชิว โอ้ย เอามีตัวล่างแล้วก็ไม่บอก
Alert.
อุ้ย
Enemies are targeting Lieutenant
นี่มึง จัดมาสองตัวเหรอเนี่ย ไม่ใช่แล้ว อุ้ย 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 รอด โอ้โห
Alert.
ควงปืน
Lieutenant Brown needs assistance.
เพิ่งเห็น แม่งเอ้ยควงโคตรพ่อโคตรแม่
Alert. Lieutenant Brown is taking fire.
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ ทำเพื่อนกูเหรอ ทำเพื่อนกูเหรอ เพื่อนก็โง่ไปอยู่ข้างหน้ามันด้วย เออ ตายสักที อุ๊ย
Let's find that mainframe.
<coughs> เดินแสงไปเว้ย โอเย มาโอยงโอเย <coughs> เร็วหน่อย อิสเนเบอร์ ถ้าวิ่ง อ๋อ ภารกิจนี้
That's a high orbit red
ปิดหัวล้มนิวเคลียร์นะครับ
Thought all those motherfuckers were decommissioned.
Last I heard, they were still using them.
โอโล what the fuck
Testing payload dispersal up in the Canadian wastelands.
แม่งฟักหลายคำเหลือเกิน
What kind of payload?
I don't think I want to know.
Objective complete.
อ๋อ sniper ก็คือ
Mainframe located.
จะต้องมาปิดหัวรบนิวเคลียร์
There it is.
แต่ไม่แน่ใจว่าจะปิด
Found the mainframe.
ได้ดีหรือถูกต้องหรือเปล่า
Work your black magic, Lieutenant.
Hey.
เอ๊ะ มาเลย
There it is.
อ้าว
Microchip bots.
พวก มา
Just do it.
ไม่ แล้ว อุ๊ย ยิงแม่งทิ้งเลย
Back in the ROM drive. Another
Work faster.
What the fucker What the fucker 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 โอ้โห
Through the ramp hook. Need more time.
โอ้โหโอ้โห ตอนล้มมาเหมือนจะดูดี มีออร่า หน้าไม่มอง ไอ้สัตว์ ยิงกูจังเลย พ่อเป็นนักยิงไงวะ จะถามเลยพ่อกูว่าเป็นนักยิง เฮ้ย เฮ้ย โห เดี๋ยวตัวบนดีกว่า อือหือ ปืนแม่ง ทำด้วยอะไรวะ กรรไกรตะไบ หรืออะไร ไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูตาย อุ้ย โอ้โหแม่เจ้า เอ้ย มึงเชื่อกูว่ามึงจะต้องทำในสิ่งที่ดีๆ มันต้องคิดดีว่ามึงตายก่อน
Objective complete.
เสร็จแล้วครับ โหลบนิวเคลียร์เสร็จแล้ว ไอซิด
Objective
มึงเปิด
failed.
ชิบหาย อะไรวะ อี เพื่อนกู
Spider!
ถึงกับช็อก
Focus, Lieutenant. What am I supposed to do?
ไม่นะ
Shit! Helo 7-3.
ชิบหายละ
Requesting immediate evac. Lieutenant Brown is...
เฮ้ย โอ้โหแม่งมาหนักๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องยิงไอ้ถือไว้ก่อน ยิงถือเดี๋ยวค่อยมายิงไอ้เตี้ยทีหลัง อุ้ย โอ้ยกระสุนหมดอีก โอ้โหเพื่อนกูโดนช็อต โอ้ เออ เออ ไอสัตว์อย่าวิ่งมา อย่าวิ่งมา บอกว่าอย่าวิ่งมา กูบอกอีกว่าอย่าวิ่งมาแถวนี้ เดี๋ยวโดนลูกหลงหมด ชึบคงปืนเจียวเงาะ เฮ้ย ไอ้เชี่ยนี่มัน โหล่อยิงโหลบนิวเคลียร์เสียหมด เฮ้ย อ๋อเรารีบอันนี้นี่หว่า ชึบ อยากจะรู้ว่ามันทำอะไรกันแน่ ยิบ ปัง หยุดทำงาน ผลลบนิวเคลียร์หยุดทำงาน เป้ง เอ้ย เดี๋ยวพระเอกมันขึ้นเครื่องบินไปได้ไงวะ งงเลย ไอ้เหี้ย แฮนด์กันเป็นอาวุธที่ ใช้กับมือก็น่าจะรู้ดี
HUD rebooting.
อ้าว
Briar Patch, come in.
Sgt. Rex Colt?
โอ้โห
Wait,
ป่า
who is this?
Dr. Elizabeth Darling. I keyed into your comm when I was examining you.
มัน อุ้ยใครวะ เนี่ย
Sloan's cut you off from Briar Patch.
What the hell was that?
ไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อน
I'm sending you coordinates to a safe location.
โอ
And why should I trust you?
้
Because I hate Sloan.
โอ้
Oh.
โอ้
Okay, Doc, what's the plan?
Stay low and stay quiet. The Blood Dragons have poor eyesight and a hunger for humans and cyborgs.
เหมือนอยู่ในนรกเลยเนี่ย
Hello? Fuck.
พอให้เกาะนี้ก็คือเกาะนรกอยู่แล้ว
Scanning cave interior. Exit located.
เฮ้ย
Objective. Escape.
ชื่อเอกสารอะไรก็ไม่รู้
Alert. You have no equipment and are completely defenseless. Avoid all contact with cyber soldiers.
โอ้ สวยงาม แม่งไอ้โอ้โห นี่มันลำธารน้ำปะเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้นะคงดีมาก ลำธารน้ำ
What's up with all the blue goo?
สวยงาม สวยงามสวยงามมาก เฮ้ย
Oh, shit.
อุ้ย ไดโนเสาร์น้อย ไดโนเสาร์น้อย
Sight. Crouching may be advisable.
โอ้ โอ้
The creature is emitting bioradiation.
อย่านะ
I've calibrated your scanner to alert you to their presence.
รอด รอดเลย อุ้ย เวน ดากอนตั้งชื่อมันไงเดี๋ยวนะ
Yeah,
ไอ้วรนุช
you keep eating.
วรนุชดีแล้วไอ้เหี้ยทำก่อกวนให้กูเวรกรรม
That's right. Nothing to see here.
เบบีเบบีอย่ายุ่งกับกูนะ อย่ายุ่งกับกูนะ โอ้โห นี่มัน ลงกำเนิดต้นกำเนิดไดโนเสาร์เลยเนี่ย
The dragons will hear you if you do not crouch.
อุ้ย อุ้ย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  อุ้ย
That thing's in my way,
ห้ามวิ่งเลย
damn it. What now?
ห้ามวิ่งเล
Detecting heightened olfactory capabilities.
ย ห้ามวิ่งเลยเด็ดขาด
May lure the dragon away.
แล้วเราก็เก็บอันนี้ โอ
Excuse me while I rip this out.
้ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Nasty.
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็แดกไปสิ
Go get it.
The dragons will hear you if you do.
อุ้ย แม่งเลย ไอสัตว์ท่าทางจะอยู่ไม่ได้
Objective. Move to the designated vantage point.
เฮ้ย มานี่
I recommend collecting more cyberhearts.
มึงมานี่ โอ้โห เฮ้ยหวัดดีศัตรูจ๋า แป๊บนึง เดี๋ยว โอ้โอ้
Holy shit.
โอ้ โอ้โห โอ้โห
Omega Force soldiers just arrived.
โอ้ย แม่ง
I'm not supposed to be here. Oh no. They're rounding up the scientists.
ทำผิด
Get out.
Not if you want a shot at Sloane. You need to secure the garrisons for supplies.
ภารกิจ
Detecting weapons in the bunker that you can use.
อ๋อ ยึดแรงมัด เรา
Objective. You have several options in securing garrison. You can kill all hostiles yourself.
อ๋อเราต้องเปิดตัว X ไว้ก่อนถึงจะสามารถใช้ X พวกนี้ ได้
You can lure the dragons to the main gate, or you can bring down the mega shield.
ใช่ ใช่ อุ้ย
This will attract nearby dragons to the garrison automatically.
เดี๋ยว รีบแปะก่อน บึมทิ้งก่อนอุ้ย
You can.
Fuck's sake, shut up, HUD.
อุ้ย
I do what I want.
อุ้ย อย่ามาทะลึ่งกู
Understood. Just keep.
Blah, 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 kill, blah, blah, blah.
บลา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  ได้เวลาทำชูบ วิ่งปิ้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 งโอ้โห เครื่องกด ไฟกับไฟ แม่งไอ้รวยไฟฟ้าแล้วไงวะ มาครับ ชิก มาแค่ทนาย แค่ธนูนิดเดียว เดี๋ยวนะครับ อ๋อ มีการปะทะกันดีกว่า เฮ้ย เราจะต้อง จัดการแม่งให้หมดก่อน ไม่เหลือ ไม่ต้องเหลือ โอ้โห
Reminder, you can use cyber hearts to lure the dragon out of the garrison.
อุ๊ย เดี๋ยวดิ ไป คิดถูกคิดผิดวะเนี่ย มา กูให้มึง กูให้หมดเลย กูให้หมดเลย ไอ้เหี้ย อุ้ย อุ้ย แม่งเลย ไม่ธรรมดา อ้าว หมดแล้วนี่วะ หมดแล้วนี่วะ แล้วกูจะใช้อะไรวะเนี่ย อุ้ย เจ็บ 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 มา อย่าให้ใครทำบาดเจ็บ แม้แต่ลูกเดียว ไอ้สัส แรงมัด ตกไปกับเรา เขียวจ้าเลย อุ้ย
It appears to be over, Sergeant.
ตกใจหมด
I think it's time we meet.
โอ้ โอ้วิ่งกันหมด
Send me your location, and I'm on my way.
ก็บอกแล้วมันไม่มีศัตรู แมน
Coordinates received.
ก็ขอลาเพียงเท่านี้
Objective:
ละแม่ง
Rendezvous with Dr.
ขอจบพันนี้ตั้งแต่แรกเลย
Elizabeth Darling.
ชิบหายไปวอด